Level up we will never be the same ลงมาเพื่อชนกับทุกกฎเกณฑ์
นี่มึงทำอะไรของมึงเนี่ยน็อต
สวดมนต์ไงมึง จังหวะเนี้ย มันก็ต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วไหมวะ
ไหนมึงบอกว่ามึงซ้อมมาเต็มที่แล้วไม่ใช่หรือไง
ไอ้ซ้อมก็ส่วนซ้อม แต่ขวัญกำลังใจตอนแข่งจริงอ่ะมันก็อีกเรื่องหนึ่งเว้ย โซนิกนี่นัดแรกของกูในฐานะนักแข่งชุดใหญ่เลยนะ
งั้นก็ติดนี้ไว้
อะไรอะ เครื่องรางเหรอ
มึงจะคิดอย่างนั้นก็ได้ ถ้ามันทำให้มึงสบายใจอ่ะ มึงทำได้อยู่แล้ว เชื่อกูดิ ได้ เนี่ย
ขอบใจนะ
อาการเป็นไงบ้างครับพี่เบ๊บ
ดีขึ้นแล้วครับ มันต้องให้คนอื่นมาเสือก เว็บมีผมคอยดูแลอยู่แล้ว ผมว่าคุณไปเตรียมตัวแข่งเถอะ นักแข่งทีมผมต้องการสมาธิ คุณอาจจะไม่รู้ตัวว่าสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ย มันเหมือนคนที่กำลังเล่นนอกเกม
อย่ามองโลกในแง่ร้ายนักสิครับ ผมก็แค่เป็นห่วงพี่เขาในฐานะนักแข่งด้วยกันเท่านั้นเอง
ชาลี
เอาไว้เจอกันอีกทีในสนามนะครับ
เตรียมตัวได้แล้ว
กลับมาสู่การแข่งขัน The Halo Super GT Street Thunder ในสนามที่ 2 อีกครั้งหนึ่งครับ และตอนนี้เหลือเวลาอีกเพียง 1 นาที ผู้นำคือวิลลี่จากทีม ETA ตามด้วยเบฟจาก X Hunter เข้าสู่โซน A นะครับ ออกสตาร์ทไปแล้วครับ ผู้นำยังคงเป็นการขับเคี่ยวของเบฟและวิลลี่ ทางตรงแรกยังคงไม่มีการเปลี่ยนแปลงของตำแหน่งนะครับ แต่ก็ต้องดูกันไปยาวๆ งานนี้ไม่เบาแน่นอน
มึงวิลลี่นำอยู่ว่ะ
ไม่เป็นไร แค่ออกสตาร์ท
มาต่อกันที่โซน B ซึ่งเป็นโซนของ contender ผู้แข่งขันต้องใช้ความระมัดระวังและประสบการณ์อย่างสูงครับผู้นำยังคงเป็นวิลลี่จากทีม ETA ตามด้วยเบฟและชาลี วิลลี่ยังทำได้ดีนะครับเข้าโค้งได้อย่างสวยงาม เบฟพยายามไล่บี้เข้ามาแล้วครับแต่ว่าวิลลี่ยังกันได้ดีชาลียังทำหน้าที่ประกบหลังอยู่ นอตที่เป็นนักแข่งใหม่จากทีม X Hunter ยังคงทำได้ดีในการแข่งขันครั้งแรก
ไอ้น็อตสู้ไอ้น็อต
วิลลี่ยังคงกันได้ดีนะครับเบฟเปิดหาทางแซงขึ้นมาแต่ว่าวิลลี่ยังกันได้ดี มาต่อกันที่โซน A นะครับ ตอนนี้พวกเบฟพยายามเร่งขึ้นมาดูเหมือนว่านอตก็พยายามเร่งขึ้นมาเป็นอันดับที่ 4 นะครับ กลับมาสู่โซน B ตอนนี้ชาลีเร่งขึ้นมาแซงเบฟขึ้นมาแล้วครับแต่วิลลี่ยังไม่ให้แซงนะครับ เบฟสวนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ผู้นำยังคงเป็นวิลลี่เบฟชาลีและนอตครับ เบฟพยายามหาทางที่จะแซงวิลลี่ขึ้นมาให้ได้แต่ว่ายังไม่มีจังหวะครับ ตอนนี้กลายเป็นชาลีครับที่แรงขึ้นมาแล้วก็แซงปาดหน้าเบฟขึ้นไปบี้วิลลี่ขึ้นมาแล้วครับ แต่ตอนนี้วิลลี่จาก ETA ยังกันได้ดี ชาลียังไม่ยอมแพ้นะครับไล่บี้ขึ้นมาแล้วครับเข้าสู่ทางตรงชาลีเหมือนจะแซงได้แล้วนะครับ ชาลีบี้บี้
เข้าอีก เข้าอีก
ชาลีบี้บี้วิลลี่เข้ามาแล้วครับ แต่รถมีอาการส่ายๆเอ้ยหมุนไปแล้วครับชาลี
ลุงเฮ้ย
เดี๋ยว ไอ้เบฟตั้งสติไว้นะใจเย็นรถชาลีไม่น่าจะเป็นไรไอ้น็อตตอนนี้เหลือแค่มึงกับเบฟแล้วนะเว้ย ทำหน้าที่แทนชาลีด้วย
เกมพลิกแล้วครับงานนี้เป็นหน้าที่ของน็อตที่ต้องพยายามเร่งขึ้นมา เอเบียดขวาวิลลี่ขึ้นมา ไล่บี้กันอยู่ครับสองคนเข้าสู่ทางตรงสุดท้ายเบฟยังเร่งขึ้นมาครับตอนนี้ขับสูสีกันมาก และเบฟเฉือนเข้าไปแล้วครับเบฟเข้าเป็นอันดับที่1ตามด้วยวิลลี่และน็อตครับ
เฮ้ย ไอ้ดินไปเตรียมรถช่วยชาลีเร็ว
ได้ครับสวัสดีรออยู่นี่นะ
ชาลี ชาลีออกมา ชาลี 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 โอเคไหม โอเคไหม ชาลีโอเคไหม
เซนส์ ผมคิดว่าเซนส์ผมหายไปแล้วอะ
แล้วนี่เมื่อไหร่ชาลีจะตื่นเขาหลับไปแบบนี้ 4-5 ชั่วโมงแล้วนะสำหรับพวกคุณเนี่ยเขาเป็นแค่หนูทดลองเหรอ
นี่มันเป็นสารประกอบตัวเดียวกันครับที่เราใช้ทดลองในการทำยาสลายทักษะ
โทนี่ไม่ได้ทำยาสลายทักษะแล้วครับมันกำลังทำยาเพิ่มทักษะขึ้นมาต่างหาก
เหงื่อออกขนาดนี้เนี่ยครับตัวพี่ยังหอมอยู่เลยนะครับ
ผมกำลังสงสัยนะครับ ว่าคุณเนี่ยคิดอะไรอยู่ ตอนที่นั่งทานข้าวกับคนที่หน้าเหมือนแฟนเก่า
Happy birthday นะครับหม่าม้า อธิษฐานเร็ว ลมควันมาก โอ้โห ปลาเผามาก
โลละ199ป่ะเนี่ยปลานิล
เอาหอมแก้มใช่ไหมพี่
ก็เป็นจุ๊บจมูกอะไรน่ารักน่ารัก
จุ๊บ
เฮ้ยให้จุ๊บผมบอก
ได้แล้วก็มาคิดนิดนึงว่าใครวะ
เรื่องใหญ่ขนาดนี้แกไม่คิดจะบอกฉันสักคำเลย
บอกลุงไปแล้วลุงจะช่วยอะไรได้ แต่ ตอนนี้ผมไม่เป็นไรแล้วนะ
เราต้องรอให้เจ็บจริงตายจริงก่อนแล้วไงจะบอกกันได้
สะบัดบ๊อบไปทางนู้นออกไป
Level up we will never be the same เรามาเพื่อชนกับทุกกฎเกณฑ์ Level up นี่แหละทางที่เราเลือกเองเรามาเพื่อจะชนะทุกเกม Level up
We're gone through all the pain ไม่กลัวและเราก็ไม่หวั่นเกรง
เราจะนำทางให้เราไปได้ถึงฝันอยากสักแค่ไหนเราจะไปได้ถึงฝันก้าวข้ามเกมนี้ไปด้วยกัน
Level, level, we level up, level, level, we level up. Level, level, we level up, we are the real team.
Tick a tick a tick a tock, tick a tick a tick a tock.
ถึงเวลาต้องวัดหัวใจ
Tick a tick a tick a tock, tick a tick a tick a tock.
จะไปต่อหรือจะถอยไป
ทั้งร้ายและดี เราก็พร้อมเผชิญด้วยกัน ทำให้เราเป็นเราวันนี้
Level, level, we level up, level, level, we level up. Level, level, we level up, we are the real team.